สวัสดีครับผมสวัสดี FC ด้วยนะครับผม สวัสดี FC นะครับวันนี้พา FC มาดูคอกวัวนะครับวันนี้มาทำคอกวัวมาตรฐานนะครับผม นี่ครับตอนนี้กำลังสร้าง 3 วันนี้แล้วครับผมวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ ครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 5 เมษายนนะครับ2563ครับ วันนี้มาทำคอกวัวมาตรฐานนะครับ คอกใหญ่บรรจุวัวได้ ประมาณสัก20 ตัวนู่นนะครับนี่40นี่ครับ คอกนี้ยาว8 เมตรนะครับนี่ กว้าง 3 เมตร นี่ครับกำลังทำคอกวัวอยู่เลยครับนี่ เสาตัวนี้สูง 2 เมตร 3 เมตรนะครับนี่ นะกำลังทำอยู่เลย งานเหมานะครับ นี่ครับช่างเพื่อนช่างเพื่อน <laughs> ช่างเพื่อนครับ เดี๋ยววันนี้จะเก็บรายละเอียดดูนะครับสร้างไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆดูช่างเพื่อนตอกตะปู
ยาว
เนี่ย
มันจะใช้
ปิดเดียมป่ะ โอ้
มันจะใช้
แน่นอนแน่นอนครับวันนี้มาสร้างคอกวัวให้พอ
ใช้ไม่ใช่เข
ช่างเสช่างเส
ช่างเสเจริญยนต์
ล่องวะ โมเนอ เดี๋ยวเพื่อน
ไม่ใช่หรอก
<laughs> โอ้ เรียบร้อย อยู่ปะเช็คเช็คเช็ค นี่ฟังนี่ เฮ้จิกจิกแซงเลย โอ้
จะอายนะครับแม่พี่น้อง
ลั่นทุ่งลั่นทุ่ง ตอกคอน เสียงตอกตะปู เรียบร้อย
เออ
สวัสดีครับ FC ครับ
เออก่อนเลย
วันนี้มาทำคอกวัวนะครับ สวัสดีผู้ติดตามด้วยนะครับ 10,000 คนแล้วครับตอนนี้ครับ เดี๋ยว เนี่ย วันนี้ FC เดี๋ยวแอด ตอกตะปูเองเลย
เอ้ยถ่ายรูปไปด้วยเลย
ฝีมือฝีมือฝีมือ ลั่นทุ่งลั่นทุ่ง
อันสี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 ครับแล้วสีสีแดง
สีแดง
แอนตี้แอนตี้
สีแดงเครื่องเลื่อย มา
สีแดงแผนก วงเดือนวงเดือน รู้จักไหมสีแดง
สีแดงสีแดงพระรามสอง ครับประตูด้านหลังประตูเข้าด้านหลัง นี่ คอกมาตรฐาน ช่างเพื่อนอีกแล้ว นี่ครับจะใช้เป็น ประตูเข้าด้านหลัง เอาวัวเข้าด้านหลัง
ใส่เหลืองดูตาเรา
โอ้ อ้าว เก็บทุกช็อตทุกช็อต คอกใช้ต้นยูคา ล้วนๆครับหมดเป็นตัน ยูคาหมดเป็นตันเป็นสวน
ตะปูเป็นกล่อง
ตะปูเป็นลัง 3-4 ลังตะปูใช้ตะปู4ล้วนๆ เดี๋ยวพักยกกินกาแฟก่อนครับ ร้อนนะครับวันนี้แดดร้อน โอ้มีแต่ช่างฝีมือครับ
แตงตี นะ
ครับฝีมืออัสแตง อัสแตงเต้ ไม่ใช่คอกวัวคอกวัวไม่ใช่คอกม้า หมดยูคาเป็นสวนว่างั้น ใช้ยูคาล้วนๆ อ้าว FC ตาแขกมาดูนะครับเด้อ FC ตาแขก ตาแขกเขามาเบิ้งเด้อตาแขกเด้อในห้อยแขก ในห้อยแขกเข้ามาดูได้ อ้าวท่านเสพระรามสอง
อดีตคอกม้า
คอกวัวคอกวัว สร้างคอกวัวแบบมาตรฐาน
ไม่ใช่คอกงัวครับฟาร์มงัวครับ ครับ
อ้าวคอกวัวคอกวัวเนาะ ผมเป็นฟาร์มดอกไม่ได้เลี้ยงวัวขุนเลี้ยงไว้ขายครับในห้อย
เออซอยซีนั่นว่าสนามม้า ซอยซีนั่นนะ
นี่ FC ป่ะ FC ไหนที่คนจะสร้างคอกวัว
อ้าว FC นะครับฝากถึง FC ด้วยนะครับผมติดต่องานได้นะครับผมรับงานได้นะครับ
30,000ครับ30,000ครับ
หลังขนาดนี้นะครับ
30,000ครับทั้งหมดนี่ครับ
งานเหมาครับ30,000นะครับ
ต่อรองได้ครับ20 บาท
เดี๋ยวท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างได้มาเลยครับผมหรือคอมเมนต์มาได้เลยครับใต้คลิปครับ หรือว่าสอบถามผ่าน ผมมาก็ได้นะครับผมสอบถามแอดได้นะครับ
30,000ค่าน้ำวันละ150ครับ
30,000บวกค่าน้ำด้วยนะครับผมค่าน้ำค่าเครื่องดื่มครับวันละ200วันละ200วันละ300ครับแล้วแต่เป็นเองครับ ตกเย็นมาก็มีตบท้ายมาครับ เบียร์สัก 2-3 ขวด คอกประมาณนี้นะครับผมงานเหมา 30,000นะครับ ข้าวก็หากินเอง ใช้ต้นยูคาล้วนๆหมดเป็นสวน ตะปูหมดเป็นลัง ครับผมวันนี้ก็ ไลฟ์ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว แอดจะทำงานก่อนนะครับผม เดี๋ยวทำงานก่อนนะครับผม ช่างเพื่อนไปถึงไหนแล้วระวังมือด้วยเด้อ เอาไว้นะมือนิ้วนะนิ้ว เอาไว้ด้วยนะนิ้วนะ อย่าไปนะ งอแล้วเอา โอ้ ตะปูสีครับใช้ตะปูสีล้วนๆไม่มีสามเลย มีแต่สี
กลามก่อนเลยกลามเลย
<laughs> โอ้ ช่างเพื่อนบอกว่ากล้ามขึ้นแล้วครับผม ครับผมก็ ฝากผลงานไว้ให้ด้วยนะครับผมนี่ สร้างคอกครับ เดี๋ยวทำงานก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้เป็นวัน ที่ 4 ของการทำงานนะครับผมวันนี้ขึ้นตีโครงแล้วครับ เสียงตอกตะปูเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแล้วครับตอนเช้าๆ ตอนนี้ โอ้ วันนี้วันจันทร์ที่ 6 เมษายนนะครับผม เวลา 9 โมง ขอไปครับเวลา 8 โมงนะครับ 8 โมงของวันทำงานนะครับ วันที่ 6 เมษายน 2563 นะครับ วันนี้ทำคอกวัว ขึ้นตีโครงแล้ว เสียงตะปูเริ่มลั่นขึ้นอีกแล้ว ผลงาน 7 คน วันนี้ก็จะเก็บภาพรายละเอียด การทำคอกวัวมาให้ FC ได้ดูนะครับผมจะได้ เป็นแนวทางการทำคอกวัว แดดเริ่มร้อนแล้ว พอดีว่าเมื่อคืนก็มีฝนตกมานิดๆปล่อยๆหน่อย เดี๋ยวตอกตะปูก่อน เอางัดผม ครับผม ก็สนใจ ติดต่อทำคอกวัวนะครับ ติดต่อมาได้นะครับผม ที่เบอร์โทร 0610356692 สามารถมีวงนะครับผมติดต่อผ่านแอดได้นะครับ คอกนี้ประมาณนี้ งานเหมาครับ ทำ เหมาก็ งบประมาณก็ 30,000 นะครับผมก็คือได้หลังคา ทำหลังคาทำ รางอาหารกันคอก อ้อมรั้ว จะทำให้เสร็จภายใน6วันนะครับนี่6วันเอาวัวเข้าคอกได้เลยครับ เสียงตอกตะปู เริ่มดังขึ้นอีกครั้งนะครับ ไว้งัดไว้งัด ครับผมนี่ก็
จะไปทำมาเฉย
เอา ขึ้นเครื่องเสร็จแล้วครับ ครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เรื่องเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่อง
อันนี้แอดร้อนมากเลยครับ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว
ลงแล้ว
จะเป็นลมแล้วนี่น้ำลายแห้งแล้ว คอแห้งแล้ว สูงมากครับนี่ ครับ ร้อนมากครับแดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวแอดขอ ลงไปดื่มน้ำพักก่อนนะครับร้อนมากเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อน เดี๋ยวลงไปก่อนนะครับ ก็ฝากคอกวัวไว้อีกคอกนะครับผมก็อย่าลืม ถ้าอยาก สร้างคอกก็ติดต่อ ผมมาได้นะครับผมสามารถมีวงนะครับที่เบอร์โทร 0610356692 นะครับผมสามารถมีวงนะครับผม หรือว่าโทร คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับผม ร้อนมากครับ ของนี้ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับแล้วพบกันใหม่นะครับผม ทัดสีทัดสี ครับวันที่5ของวันทำงานนะครับวันนี้ได้มุงสังกะสีแล้วครับ วันนี้มุงหลังคาแล้ว
เบื้องไทยมันอ่ะ สวิตช์เครื่องตึงอะไร
นี่ปรีเสือกเลย
แจมเลยแจมเลย